ไม่น่าเชื่อว่าเราไม่ได้เห็นภาคหลักภาคใหม่จากแฟรนไชส์ Prince of Persia มากกว่าทศวรรษที่แฟนๆ ก็แอบใจชื้นขึ้นมาหน่อย เมื่อ Ubisoft ประกาศรีเมคภาค Sands of Time แม้สุดท้ายจะเงียบหายไปแล้ว แต่ความหวังของเจ้าชายแห่งเปอร์เซียก็กลับมาอีกครั้งกับภาคใหม่เอี่ยมที่เปลี่ยนแปลงไปจากภาคหลังๆ มากมาย ก็มาดูกันว่าจะนำพาซีรีส์นี้กลับมาสู่ IP หลักของค่ายได้หรือเปล่าใน Prince of Persia: The Lost Crown Review
I'm here to save a prince.
รอบนี้เราจะไม่ได้เล่นเป็นเจ้าชายแล้ว แต่ The Lost Crown จะเล่าผ่านมุมมองของซากอน หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนักรบระดับหัวกะทิที่รู้จักกันในนาม The Immortals และไม่นานหลังจากที่เราพิชิตศึกใหญ่ของอาณาจักรมาได้ เจ้าชายก็ถูกลักพาตัว และราชินีก็ส่งกลุ่ม Immortals ออกไปตามหาลูกชายของเธอ
Off at once. Bring him back. Bring back my son.
และเมื่อเรามาถึง location หลักของเกมที่เป็นป้อมปราการโบราณที่อยู่ในภูเขา เราและสมาชิกคนอื่นๆ ก็ได้ตระหนักว่าทุกอย่างในสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ตาเห็น ทำให้นอกจากซากอนจะต้องแยกกันตามหาเจ้าชายกับสมาชิกคนอื่นๆแล้ว เขายังต้องพยายามคลี่คลายปริศนาของคำสาปที่ส่งผลต่อทุกสิ่งทุกอย่างในภูเขาแห่งนี้ และแรงจูงใจเบื้องหลังของผู้ที่ลักพาตัวเจ้าชายด้วยนั่นเอง
Feel I've walked this path before. Farah, are you all right? I saw our kingdom engulfed in flames.
การเล่าเรื่องตลอดประมาณ 10-12 ชั่วโมงใน The Lost Crown นั้นทำออกมาได้ดีเกินคาดที่สามารถทำให้ผู้เล่นกระหายอยากจะรู้ความจริงอยู่ตลอด แต่ตัวเกมกลับค่อยๆเปิดเผยออกมาทีละนิด ก็ยิ่งทำให้อยากรู้เข้าไปอีก ผสมกับ twist จุดหักมุมที่มาแบบกำลังดี และสิ่งที่ช่วยขับเคลื่อนได้อย่างลื่นไหล ก็คือบรรดาตัวละครในเกม โดยเฉพาะสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม Immortals ที่ไม่ว่า gameplay จะเข้มข้นตื่นเต้นขนาดไหน แต่การเล่าเรื่องก็ไม่เคยทำให้เสียจังหวะเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านแผนที่สุดซับซ้อน และการได้พบเจอกับ NPC ตลอดทาง เอกสาร ข้อความตามทาง และ cutscene นิดๆหน่อยๆ ที่ทำออกมาได้สนุกสะใจและเวอร์วังสุดๆ สิ่งที่ The Lost Crown ยังคงรักษาความเป็น Prince of Persia เอาไว้ ก็คือการเล่น platforming ที่ต้องเที่ยงตรง ปริศนา และการต่อสู้ที่ท้าทาย แต่ยกระดับขึ้นด้วยไอเดียที่สดใหม่มากมาย ที่รู้สึกได้ว่าทีมงานนั้นทำการบ้านมาดีมากๆ และเรียนรู้จากเกมแนว metroidvania ที่ยอดเยี่ยมในตลาด และยิ่งผสมเข้ากับโลกที่น่าตื่นตาตื่นใจ ก็ยิ่งช่วยทำให้ได้อารมณ์ของการสำรวจและผจญภัยที่น่าตื่นเต้นมากๆ ซึ่งโลกใน The Lost Crown เองก็เต็มไปด้วยอารมณ์ของอิสระในการสำรวจ แม้ช่วงแรกๆอาจจะเหมือนถูกจำกัดไปหน่อย แต่สุดท้ายแล้วตัวเกมจะเปิดกว้าง และเปิดโอกาสให้เราสำรวจจนแทบจะหลงได้ง่ายๆเลย เพราะในแมปนั้นจะมีทั้งความลับมากมาย อยู่ในทุกซอกมุมที่ต้องใช้มากกว่าแค่ความสามารถที่มี รวมไปถึง side quest เสริมต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้มีเยอะมาก แต่หากทำสำเร็จก็จะได้รางวัลที่คุ้มค่าเสมอ หรือตัวละครที่คอยเสนอสินค้าและบริการต่างๆ ให้เราตลอดเส้นทาง ระบบการต่อสู้แบบใหม่ใน The Lost Crown จะเน้นความเป็นแอคชั่นที่ผสม combo เข้ากับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ และอาวุธกับความสามารถของซากอนเองก็ยังพัฒนาขึ้นเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆอีกด้วย และการได้อาวุธใหม่ๆนี้จึงเหมือนเป็นการเพิ่มสไตล์การโจมตีใหม่ๆ ทั้งระยะไกลและระยะประชิด ที่สำคัญก็คือเราต้องมีสมดุลทั้งการรุกด้วยการโจมตีแบบต่างๆ และการรับไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกหรือ parry ที่ทั้งคู่ก็จำเป็นมากๆ และทุกอย่างจะยิ่งเริ่มโดดเด่นขึ้น เมื่อเราสามารถผสมการโจมตีเข้ากับความสามารถพิเศษที่เรียกว่า Atra Surge และความสามารถในการเคลื่อนที่อื่นๆ โดย Atra Surge จะใช้ได้โดยการสะสมเกจพิเศษให้เต็ม ที่จะมีตั้งแต่ 1-3 แถบ ที่ท่าพิเศษเหล่านี้ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนเกมในสถานการณ์โหดๆได้เลย และเวลาใช้งานยังทำออกมาได้สะใจสุดๆอีกด้วย สิ่งที่ช่วยให้การเดินทางของซากอนใน map ที่ซับซ้อนนี้ลื่นไหลเพลิดเพลิน ก็คือทักษะในการเคลื่อนที่ที่จะค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น basic ของเกมแนวนี้อย่าง Double Jump Air Dash ไปจนถึงความสามารถที่เราไม่ค่อยได้เห็น ที่ภาคนี้ยังนำเอา signature ของ Prince of Persia อย่างการควบคุมเวลากลับมาใช้งานด้วย รวมไปถึงความสามารถอื่นๆ ที่นอกจากจะเข้ากับบริบทของตัวเกมภาคนี้แล้ว ยังใช้งานได้สนุกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้าน platformer หรือแก้ปริศนาที่ The Lost Crown ก็สามารถออกแบบเลเวล ฉากและสถานการณ์ต่างๆ มารองรับความสามารถเหล่านี้ได้อย่างสร้างสรรค์และลงตัวมากๆ จะมีน่าปวดหัวอย่างเดียวเลยก็คือเมื่อเรา unlock ความสามารถครบแล้ว เรายังต้องคอยมาฝึกใช้ความสามารถนั้นๆ ผสมกันอีก ที่บอกเลยว่าหัวร้อนแน่นอน และทักษะการเคลื่อนที่เองก็ไม่ได้มีไว้สำหรับใช้เดินทางเท่านั้น เพราะเรายังต้องเอามาปรับใช้ร่วมกับการโจมตีและความสามารถพิเศษในการต่อสู้กับศัตรู โดยเฉพาะบรรดาบอสที่บอกเลยว่าแต่ละตัวนั้นทำออกมาได้สุดยอดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตามเนื้อเรื่องที่เราจะได้เจอ การเปิดตัวและการออกแบบไปจนถึง moveset ต่างๆ ที่นอกจากจะต้องจดจำให้ดีแล้ว ยังบังคับให้ผู้เล่นขบคิดวิธีการเอาชนะ และงัดเอาความสามารถที่เรามีทั้งหมด มาใช้ต่อกรกับพวกมันอีก ที่ไม่มีทางที่เราจะแค่เข้าไปรัวปุ่มแล้วชนะได้เลย นอกเหนือจาก ability ที่จะได้รับมาเรื่อยๆแล้ว ซากอนยังสามารถสวมใส่เครื่องรางที่มีทั้งให้ความสามารถแบบ Passive และ Active โดยแต่ละอันจะมีขนาดสล็อตในการสวมใส่ที่ต่างกัน โดยปริมาณสล็อตก็สามารถขยายได้เช่นกัน ทำให้การเลือกผสมเครื่องรางใส่ให้ตรงกับ Play Style ของเรา หรือตรงกับสถานการณ์ก็จะมีประโยชน์มากๆ และตัวเกมยังมีระบบการอัปเกรดที่หลักๆจะใช้ค่าเงินในเกมที่หาได้ตามทางและจากการกำจัดศัตรู มาใช้ตั้งแต่ซื้อไอเทม ซื้อเครื่องราง หรือซื้ออัปเกรดอื่นๆ เช่นเพิ่มเลือด เพิ่มความแรงในการโจมตี รวมไปถึงอัปเกรดเครื่องรางที่มีอยู่ก็ยังได้ แม้ว่าทั้งการต่อสู้และการเอาชีวิตรอดจากกับดักมากมายใน The Lost Crown นั้นจะเข้าขั้นยากจนน่าหงุดหงิด แต่ตัวเกมก็มีตัวช่วยในการมีทางเลือกให้ปรับระดับความยาก เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการได้พอดิบพอดี ไม่ว่าจะเป็นระดับโดยรวมหรือ custom เป็นอย่างๆ เช่น Damage ที่ได้รับไปจนถึงระยะเวลาในการ parry เป็นต้น อีกส่วนที่ทำออกมาได้น่าประทับใจ คืองานภาพและเสียง ตั้งแต่ Art Direction ของ The Lost Crown ที่ต้องบอกว่าแปลกตามากๆ หากจะเทียบย้อนกลับไปยัง Prince of Persia ภาคก่อนๆ ที่ดูเป็น comic มากขึ้น ทั้ง Art Style ของฉากและตัวละครไปจนถึงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เต็มไปด้วยสีสันฉูดฉาด แต่กลับดูเข้ากันกับธีมแบบอาหรับ และเรื่องราวของเกมได้อย่างไม่น่าเชื่อ ที่สำคัญก็คือเต็มไปด้วยความละเอียดละออ แต่ละจุดจะมีแอบแทรก lore และสภาพที่เล่าถึงแต่ละสถานที่ เช่นเดียวกับงานด้านเสียงที่ถือว่าเกินคาดมากๆสำหรับเกมแนว metroidvania แบบ Side Scroll ตั้งแต่ Ambience ของแต่ละ location Soundtrack ที่ยิ่งใหญ่อลังการ และที่เด็ดมากๆก็คือ Voice Acting ของทุกตัวละครนั้นทำออกมาได้อารมณ์สุดๆ
Here in this pest-ridden hole.
No one cares about the ancients.
ส่วนด้านของ performance นั้นถือว่าทำออกมาได้ดีที่ทุกๆ แพลตฟอร์ม สามารถรันขั้นต่ำอยู่ที่ 60 fps เช่นเดียวกับเวอร์ชั่นที่รีวิวบนเครื่อง Nintendo Switch ที่ระหว่างการเล่นนั้นสามารถทำได้ที่ 60 เฟรม ที่ค่อนข้างนิ่งเช่นกัน จะมีแค่จังหวะโหลดฉากที่มีกระตุกบ้างนิดหน่อย และช่วงที่เป็น cutscene จะ drop เหลือประมาณ 30 fps แต่รวมๆแล้วก็ถือว่า Optimize มาได้ดีทีเดียว Prince of Persia: The Lost Crown ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการพัฒนาแฟรนไชส์นี้กลับมาใหม่อีกครั้ง แถมยังปรับเปลี่ยนแนวทางให้ฉีกไปจากที่คิดอีก ที่แม้ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้เป็นภาคหลัก แต่อย่างน้อยก็น่าจะช่วยแตกลายของ Prince of Persia ออกไปได้อย่างน่าสนใจ และแม้ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับปฏิวัติแนวเกม หรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับแนว metroidvania แต่ก็สามารถนำเอาบริบทแบบ Prince of Persia มา blend ให้เข้ากันได้อย่างลงตัว และเมื่อยิ่งบวกกับการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม แอคชั่นการต่อสู้และ platforming ที่ตื่นเต้นท้าทาย ระบบต่างๆที่ใส่เข้ามาให้เกมสดใหม่อยู่ตลอด ผ่านงานภาพและเสียงที่สวยสดงดงาม Prince of Persia: The Lost Crown ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งภาคจากซีรีส์เจ้าชายแห่งเปอร์เซีย และเป็นเกมใหญ่เปิดปี 2024 เกมแรกที่สร้างมาตรฐานเอาไว้ให้เกมต่อๆไปต้องเหนื่อยกันอย่างแน่นอน และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Prince of Persia: The Lost Crown พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ